ต่อไปครับ
ห้อง
เขียนคำว่า แอโรบิกครับ
แอ
แอโรบิก
โรบิก
ครับ
โรบิก
แอโรบิกครับ
แอโรบิก
เสร็จแล้วก็ทวนด้วยว่า
แอโรบิก
พยัญชนะสระวรรณยุกต์ใส่ถูกต้องไหมนะครับ
ควรอยู่แล้ว
แอโรบิกนะครับ คำถัดไป เขียนคำว่า สงสารครับ สงสาร สงสารนะครับ
พี่พี เขาไปเอายา
คำถัดไปครับ เขียนคำว่า
มันที่หกสงสารเหรอ
โบสถ์ครับ
โบ
โบสถ์ครับ
โบ
โบสถ์
มัน เหมือนอะไร แล้วข้อที่หกสงสารมีกรัน
เอานั่งดีๆครับนั่งดีๆ โบสถ์นะครับ
นะ
ระมัดระวัง
คำเดิมไม่รู้เขาเขียนกระดาษอะไรก็ไม่รู้
แล้วเราค่อยตรวจนะครับ
อ่านเองมันเคสเขาพูด อ่านเองมันเคสเขาพูด
เขียนคำว่าเนื้อสัตว์
ข้อคำที่19
ตามกระดานพร้อมกันเสียงดังฟังชัดนะครับ
ไอ้ลูกเราร้าน
อ้าวคำแรกครับ1 2 3
สวนสมเด็จ
ต่อไป
สวนสมเด็จ
ดีมากครับ
จักรยานจักรยาน
ถัดมาครับ
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
เยี่ยม
ซาบซึ้งซาบซึ้ง
ถัดมา
แอโรบิก แอโรบิก
ต่อไปครับ
สงสารสงสารบุตรบุตร ระมัดระวังระมัดระวัง บริจาคบริจาค อนุสรณ์อนุสรณ์สุขภาพสุขภาพผัดกะเพรา
รอบหนึ่ง
ผัดกะเพรา แกงจืดแกงจืดรางวัลรางวัลเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงคุณค่ คุณภาพเบาหวานเบาหวานวัตถุดิบวัตถุดิบเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์โรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บ
เยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองครับ
ผัดกะเพราแกงจืด
ดีมาก